ทีมพิทักษ์ข้อบังคับการประชุมสภาที่เรียกง่ายๆว่าทีมประท้วงของพรรคเพื่อไทยนะคะมีทั้งสิ้น ยี่สิบ คนด้วยกันนะคะ มีการผสมผสานทั้งรุ่นอาวุโสรุ่นกลางแล้วก็สสรุ่นใหม่ที่ปีนี้เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นสมัยแรกด้วยนะคะแล้วก็เน้นสสหญิงที่จะมาช่วยพิทักษ์นายกเป็นหลักนะคะจะเห็นการทำหน้าที่เป็นคนแรกๆเมื่อตอนช่วงต้นของการอภิปรายก็คือคุณก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยสสบัญชีรายชื่อพยายามประท้วงประธานนะคะบอกว่าพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีสิทธิ์ลุกขึ้นอภิปรายหรือไม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เห็นหน้าค่าตาในห้องประชุมเลยนะคะหรือถ้าเป็นกลุ่มสส Gen Y ค่ะที่เราได้เห็นกันก็จะเริ่มเห็นหน้าแล้วนะคะคุณเทิดชายขอไปค่ะเทิดชาติชัยพงศ์สสเชียงรายคุณชนกจันทาทองสสหนองคายคุณนุชนาถจารุวงศ์เสถียรสสศรีสะเกษคุณสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสสอุบลราชธานีคุณวรวงศ์วรปัญญาลพบุรีแล้วก็คุณระวีเล็กอุทัยสสอุตรดิตถ์เหล่านี้เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับนายกรัฐมนตรีนะคะเดี๋ยวคงจะได้เห็นบทบาทกันในสภาในครั้งนี้นะคะยี่สิบคนที่เป็น Gen Y แบบนายกนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีอยู่หลายๆคนด้วยกันยุทธวิธีของชุดพิทักษ์ข้อบังคับเขาบอกว่าจะไม่ลุกประท้วงจนค้านสายตาของผู้ชมนอกสภาจะไม่ประท้วงในกรณีพาดพิงทักษิณแบบพร่ำเพรื่อแต่จะเน้นบทบาทการลุกประท้วงให้ตรงเป้านะคะแต่ยังไงก็ตามในจำนวนเหล่านี้แน่นอนว่ามีผู้นำทีมมีคนที่เรียกว่าเก๋าเกมในสภาเป็นคีย์แมนอยู่หลายคนนะคะแนวรบในสภาเลยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลคนนี้ก็จะทำหน้าที่ดูแลภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ประสานกับวิปฝ่ายค้านส่วนดาวสภาอย่างที่เราเห็นมาตลอดค่ะคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสน่านก็จะดูภาพรวมเรื่องข้อบังคับของการประชุมนะคะอีกคนหนึ่งจะเป็นคุณสรันทิมสุวรรณซึ่งเป็นเลขานุการวิปรัฐบาลเป็นสสของจังหวัดเลยนะคะก็จะเป็นผู้ประสานงานกับพรรคร่วมรัฐบาลเช่นกันและอีกคนหนึ่งค่ะคุณประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อคนนี้จะเป็นหัวหน้าทีมคุมเกมประท้วงจะคอยตัดจังหวะการรุกของฝ่ายค้านจะมีการวางตัวสสนะคะที่เรียกว่าแม่นข้อบังคับแล้วจะเป็นคนที่เดินเกมประท้วงถามว่าคนกลุ่มนี้ถ้าทำหน้าที่ได้ดีเด่นเข้าตาแล้วยังไงต่อคือบางคนค่ะก็มี ข้อมูลก่อนหน้านี้อย่างเช่นคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลนะคะเขาเป็นคนที่มีความอาวุโสพร้อมมีลิสต์อยู่ในรายชื่อโผครม.ก่อนหน้านี้มาแล้วเคยถูกเพื่อนร่วมพรรคอย่างนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีการแซวกลางสภาด้วยบอกว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีก็มาตอบกระทู้ด้วยนะมีคำพูดแบบนี้นะคะ ส่วนนายประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อ เคยมีข่าวว่าน้อยใจเหมือนกัน เพราะว่าเห็นสสรุ่นลูกได้เป็นรัฐมนตรี และผลงานการเลือกตั้งนายกอบจมหาสารคามที่ไปออกแรงช่วยน้องของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรได้เป็นนายกก็เรียกว่าเข้าตาคนมีอำนาจด้วยหรือเปล่า ส่วนนี้ต้องมาติดตามกันนะคะว่าหลังการอภิปรายอีกทีเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบไหน ทีนี้คำพูดที่ใช้ในการประท้วงค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมหยิบยกว่าเหล่าบรรดาทีมพิทักษ์เนี่ยค่ะก็อาจจะใช้ข้อบังคับเหล่านี้ อย่างข้อบังคับที่จะบอกว่าท่านประธานไม่เป็นกลางคำนี้คุ้นหูมากๆนะคะ ปรากฏอยู่ในข้อบังคับข้อที่ เก้า ประธานสภามีหน้าที่มีอำนาจดังต่อไปนี้คือเป็นประธานที่ประชุมต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ต้องควบคุมการรักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุม คำหนึ่งคือคำว่าอภิปรายฟุ่มเฟือยซ้ำซากเนี่ยเมื่อสักครู่จะเริ่มได้ยินแล้วนะคะ ปรากฏอยู่ในข้อ หกสิบเก้า ว่าการอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือว่าเกี่ยวกับประเด็นไม่ฟุ่มเฟือยไม่ไม่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่วนเวียนไม่ซ้ำซากหรือว่าไปพูดซ้ำกับคนอื่น แล้วห้ามเอาเอกสารไหนๆมาอ่านให้ที่ประชุมฟังโดยไม่จำเป็น ห้ามเอาสิ่งของวัตถุเข้ามาแสดงยกเว้นแต่ว่ามีการขออนุญาตก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ขณะเดียวกันวรรคสองก็คือห้ามผู้อภิปรายแสดงกิริยาใช้วาจาไม่สุภาพใส่ร้ายเสียดสีบุคคลใดที่สำคัญห้ามกล่าวถึงพระมหากษัตริย์หรือว่าออกชื่อสมาชิกบุคคลใดโดยไม่จำเป็นนะคะส่วนวิธีการประท้วงก็คือเหมือนกับที่ทำมาอยู่ในข้อ เจ็ดสิบเอ็ด คนไหนที่ต้องการประท้วงก็ยืนขึ้นยกมือขึ้นพ้นศีรษะประธานก็จะให้มีการชี้แจงแล้วก็จะมีการวินิจฉัยออกมาว่าตกลงแล้วมีการฝ่าฝืนตามที่ประท้วงหรือไม่นะคะทีนี้ทางประธานค่ะก็จะใช้คำเหล่านี้ก็คือคำว่าคำวินิจฉัยของประธานถือเป็นเด็ดขาดนะคะ แล้วถ้าถือเป็นเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วคำที่จะได้ยินกันบ่อยๆต่อมาก็คือต้องถอนคำพูดให้ถอนคำพูดอยู่ในข้อ เจ็ดสิบสอง ผู้ผู้ประท้วงผู้อภิปรายถอนคำพูดของตัวเองนะคะคำวินิจฉัยสุดท้ายที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเป็นไม้เด็ดของทางรัฐบาลที่ออกมาขู่เมื่อวันก่อนนะคะก็คือขอปิดการอภิปรายค่ะตรงนี้ก็คืออยู่ในดุลยพินิจของประธานนะคะว่าตกลงแล้วจะให้ที่ประชุมวินิจฉัยว่าปิดอภิปรายหรือไม่ก็ได้ถ้ามองว่าคำเหล่านี้เนี่ยเป็นอ่าเป็นญัตติซักฟอกเป็นอะไรที่เกินจากนั้นก็สามารถใช้เรียกว่าใช้ตรงนี้มาเป็นข้อต่อรองได้นะคะทีนี้ถ้านอกจากทีมประท้วงแล้วอยากจะย้อนคุณผู้ชมไปอีกนิดนึงว่านายกรัฐมนตรีค่ะพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะเมื่อสักครู่ก็พูดไปส่วนหนึ่งแล้วเหมือนกันบอกว่ามีที่ปรึกษาที่ปึ๊กจริงๆนะคะและคนนี้ก็คือคนสำคัญที่สุดของนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
เขา ฮะท่านนายกก็ไปเจอกันเมื่อกี้ก็นั่ง คุยกันนั่งทำการบ้าน นิดหน่อยเพื่อให้ให้ข้อมูลได้แน่นขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไร สบายเลยดูท่าทางแล้วท่าทางจะ สบายไม่มีปัญหาเลย
พรุ่งนี้จะมีการมอนิเตอร์ช่วยดูประเด็นให้ท่านนายกด้วยไหมคะ
ครับ ก็แน่นอนครับผมมอนิเตอร์แน่นอน แน่นอนถ้าถ้าอยากจะด่าผมมาผมได้ยินนะนะด่าได้เลยได้ยินแน่นอน
ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งโทรมาเองก่อนถึงประมาณ ยี่สิบ วิ <laughs> เพิ่งวางไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรบอกว่า เป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีอะไรโทรมาได้นะอะไรเงี้ยเพราะบางทีชอบบอกว่า ไม่รับโทรศัพท์อะไรเงี้ย <laughs> เขาบอกว่าวันนี้เขา standby จะมีอะไรโทรมาถามได้ ให้กำลังใจแหละค่ะ เป็นอย่างนี้มาตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วค่ะ